ว่าพี่บุญตอบได้ไหม
ก็ถ้าใส่ใจก็ตอบได้ <laughs> งงเลยสิว่าชาวล็อกคืออะไรอย่างเงี้ย
อ้วก
ปไหนประถมหรืออะไรสมองส่วน
โหหนักกว่าอายุอีกว่ะ
cerebrum ก็เริ่มไม่ค่อยดี
รู้อย่างว่าทำไมไม่ทะเลาะกัน
สวัสดีครับ Mint Magazine นะครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เราอยู่กับคอลัมน์ Mint Talk ครับผม
ใช่ก็คือเล่มที่ 30 แล้วนั่นเองครับผมก็มาเจอกับบุ๋นเปรมนั่นเอง
ใช่ครับ ใช่ครับผม
นะครับ
ครับผมวันนี้เราทั้งสองคนนะครับ จะมาเล่นเกมทดสอบความใส่ใจกันครับผมดูซิว่าเราสองคนเนี่ย
ใช่ครับผม
ใส่ใจกันหรือเปล่า ต้องมาดูกันครับ
ครับ
มั่นใจแค่ไหน
อย่าถามความมั่นใจเลยถามว่าจะถูกกี่ข้อดีวะลองดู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 ไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมเลยไม่กล้าตอบ
ครับผม โอ้ยากแฮะ
ยากอ่ะ
แค่คิดคำถามก็ยากเลย
จริงแค่คำถามยังยากเลยอ่ะ
<laughs> ยากอ่ะอันเนี้ย dead air เลย
ยากอ่ะผมยังไม่ทันได้ตอบเลยไม่
กินข้าวมื้อแรกด้วยกัน
โอ้โห
ที่ร้านอาหารอะไรอ่ะถ้าเป็นร้านอาหารเลย
โทษนะ8 ปีที่แล้วอ่ะใครจะจำได้เอ่ย
โอเคของผมได้ครบแล้วครับ
โอเคของเปรมใช่ไหม
ทดสอบความใส่ใจ
ถ้าเต็ม10คะแนนคิดว่าคะแนนความยากคำถามเราอยู่ที่เท่าไหร่
แปดแปดอาจริงก็ไม่ยากมากนะผมว่า
อ่ะ
ว่าพี่บุญตอบได้ไหม
ก็ถ้าใส่ใจก็ตอบได้
โอ้โห
<laughs> ไม่อยากเล่นเยอะเพราะว่า
รอเลย
ผมมาต้องไปตอบของเขาเหมือนกัน
อ่ะ
รอเลย
แล้วของบุญอ่ะคิดว่าคะแนนความยากเต็ม10ให้ของไหน
นี่ก็ไม่น่ายากอ่ะเพราะ หรือเปล่าวะ ไม่ชัวร์ไม่ชัวร์เพราะจริงๆบางอันผมก็ยังจำไม่ได้เลยขี้เกียจเหมือนกันนะ อ่ะ
ใครจะตอบก่อนแบบแล้วก็สลับกันตอบไปเรื่อย
โอ้ย
โห
เป่ายิงฉุบเป่ายิงฉุบ
อ่ะ อ่ะเดี๋ยวผมตอบให้ก่อนผมตอบให้ก่อน
อ่ะ โอเค
กินข้าวมื้อวันเกิดที่ไหนอันนี้คือปีไหนอ่ะ
ปีแรกที่ไปกินจริง
อ่าเป็นร้านปิ้งย่าง ที่หนึ่ง แถวแถวเอกมัยครับ
อ่าฮะ ใช่หรือเปล่า
ใช่
โอเค
ใช่แล้วเปรมก็ให้สร้อยเป็นของขวัญวันเกิดครับ
ถูกต้องครับผมถูกต้องโอ้แสดงว่าจำได้
ใช่ จำได้จำได้อันนี้
คือวันเกิดพี่บุญ
ใช่วันเกิดบุญน่าจะประมาณอุ้ยเจ็ด
ไม่ถึง
ไม่6 ปีประมาณ 6 ปี 5-6 ปีได้
หกห้าหกปี
อ๋อนั่นคือปีแรกที่เป็นวันเกิดแล้วแบบไปกินข้าวเป็นแบบจริงจัง
ใช่ใช่เพราะก่อนหน้าก็เพิ่งแบบเวิร์กช็อปกันอะไรอย่างเงี้ยยังไม่ได้แบบออกกองสนิทกันขนาดนั้น
ครับ ใช่ครับผม
ใช่
ของผมเที่ยวที่แรกด้วยกันที่ไหนกาญจนบุรีครับใช่ไหมนะ
<laughs> ใช่ครับกาญจนบุรีอ่ะ
ตอนนั้นเหมือนไปดู location มั้งแล้วเห่มือนก็ถือว่าไปเที่ยวด้วยกันที่แรก
ใช อืม
ใช่ครับถูกต้อง
ตอนนั้นไปดูโลทำอะไรนะถ่ายซีรีส์
ตอน
ถ่ายซีรีส์ครับตอนนั้นถ่ายด้ายแดงใช่ครับไปดูโลก็เลยแบบผมก็เลยถือวิสาสะไปด้วยไปดูโลด้วย
ถ่ายซีรีส์ด้ายแดงใช่ครับ เออ <laughs> ถือสาสะดูโอกาสไปเที่ยวเลยใช่ก็น่าเป็นที่แรกที่ไปเที่ยวด้วยกันที่กาญจนบุรีครับผม
ครับผม
มีเหตุการณ์อะไรในทริปนั้นที่จำได้ไหม
โอ้โหตาตึงใจหลายอันด้วย
พี่บุญโอ้ พูดได้หรือเปล่า ไปนั่งแพฮะเขาเรียกว่าที่เป็นแพที่เป็นนอนบนแพ
<laughs> ครับ อืม
ก็ประมาณตีหนึ่งเห็นพี่บุญแบบเป็นชาวล็อกอยู่งงเลยสิว่าชาวล็อกคืออะไรอย่างเงี้ย
อ้วก <laughs> เมาแพเมาแพ
<laughs> มาแพ
เมาแพเฉย
โอเค
อ้วก
ใช่เมาแพอ้วก
ในเวลา
ตีหนึ่งตีหนึ่งแพ
หนึ่ง แต่ว่าขึ้นแพตั้งแต่แบบประมาณบ่ายสี่ไป5
น้ำแรงมาก
โมงเย็นอะไรเงี้ย
น้ำมันแรงน้ำมันเชี่ยวแชทสุดท้ายใช่ไหมครับ ที่ไป outing ด้วยกัน ใช่ไหม
ใช่ครับใช่
ใช่ใช่แล้ว
แต่ไม่บอกว่าแชทคืออะไร
ใช่แล้วเปรมพิมพ์มาบุญยังไม่ได้ตอบเลย
<laughs>
ปกติคุยกันในไหน
ก็
ถ้าแชท
ส่วนใหญ่เอาจริงนะมันเจอด้วยกันทุกวันอ่ะมันเลยแทบจะไม่ได้คุยกันเลยแบบ
ก็ ใช่ คุยถ้าคุยก็คุยแอปเขียวอะ
คุยแชทกันน้อยมาก ใช่ในแอปเขียวอย่างเดียวใช่แต่จะถามบ้างตอบบ้างอะไรอย่างงี้จะเป็นกันทั้งคู่นิสัยเหมือนกัน
อ๋อไม่มีใครที่แบบดองมากกว่ากันก็คือดองทั้งคู่
พอกันครับผมจริงๆไม่ดองอะแบบ
จริงก็ไม่ ได้ดองหรอกใช่แต่ว่าบางทีก็เจอหน้ากันทุกวันส่วนใหญ่
ใช่คือบางทีแบบอ่ะ
ไม่ค่อยมีแชทให้
ก็อ่านรู้เรื่องแล้วก็อีกวันมาตอบก็ได้อะไรอย่างเงี้ยใช่
อ่ะของพี่บุญรูปล่าสุดที่ลงในไอจีนี่คือหมายถึงรูปพี่หรือรูปผม
ลูกพี่
ยากอะ แป๊บหนึ่งนะนั่งนึกกันอ๋อผมรู้แล้ว
ครับ
รูปตอนไปเชียงใหม่อะ อยู่อ่างแก้ว
อ่างแก้วที่เชียงใหม่
ใช่ไหม
ใช่
กดไลค์ยัง
กดแล้ว กดแล้วหรือเปล่าวะไม่รู้เดี๋ยวนะ
หรือเปล่าก็ไม่รู้มีความไม่มั่นใจสูงอยู่
เสียงแบบอ่อยๆนะ
เดี๋ยวนะ
ไอ้พวกผมเป็นกันอย่างนี้แหละฮะไม่ค่อยติดโซเชียลมีหน้าที่ลงก็ลงแบบลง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 อยากลงอะไรก็ลงอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ ก็ให้คนอื่นเขาไลค์ไปไลค์ยังอ่ะ
อ่ะต่อไป โอ้โหนี่ยากอ่ะตีกอล์ฟตั้งแต่อายุเหมือนจำได้ว่า
เอาเป็นไม่ต้องอายุก็ได้เอาเป็นแบบปไหนประถมหรืออะไรเงี้ย
โหหนักกว่าอายุอีกว่า จำได้ว่าตอนนั้นมันมีเกมเกมหนึ่งที่ตีกอล์ฟแล้วเขาติดเกมหนักมากพ่อกับแม่ก็เลยบอกว่าถ้าชอบเล่นเกมกอล์ฟงั้นไปตีกอล์ฟอะไรอย่างนี้น่าจะประมาณถ้าเฉลี่ยจากอายุบุญแล้วก็เกมนั้นเปิดน่าจะประมาณป.3
อันนี้ยากไปอะผมว่า
เด็กไปปะ
เด็กไปแล้วก็คำถามยากไป
ยากจริงๆป .5
ป .5 ครับผมเฉลยเลยแล้วกันใกล้
อุ้ยใกล้เคียงแล้ว
ประมาณนั้นประมาณนั้นใช่
เคียงก็แค่2 ปีปีครึ่งอะไม่เกินนี้
เพราะบุญกะจากอายุบุญที่เกมนั้นมันเปิดเพราะบุญห่างจากเปรม3 ปีใช่ไหมก็น่าจะเฉลี่ยประมาณนั้น
แต่นี้ยากจริงฮะ
ยากยากยาก
โอเคคำถามของพี่บุญต่อไปมื้อเช้ากินอะไร ง่ายมากเนี่ยเมื่อเช้า
<laughs>
นั่งกินข้าวด้วยกันพี่บุญกินหมี่ไก่ครับไก่ฉีก
ใช่ มีไก่ฉีก
ใช่ครับผมกินไม่หมดด้วยแล้วก็แกะอีกอันนึงมาแล้วก็กินอยู่สองคำแล้วก็ใช่ไหม
นี่ง่าย ใช่
ใช่แล้วก็นั่นแหละอ่ะของพี่บุญ
โหเกิดวันยากอ่ะ
วันที่แบบไม่ใช่วันที่นะแต่วันจันทร์อังคารพุธพฤหัสศุกร์เสาร์อาทิตย์วันไหนไม่ต้องเปิดปฏิทิน
โห
1 ใน 7นี่
โห
กี่เปอร์เซ็นต์
ยากอยู่นะ1 ใน 7อ่ะ
กี่เปอร์เซ็นต์
วันจันทร์
อุ้ย
อุ๊ย
ใกล้เคียงเพราะว่า
อังคารอ่ะ
อาทิตย์ ผมเกิดอาทิตย์
วันอาทิตย์
ก็ใกล้เคียงก็ห่างกันวันเดียว ให้
แล้วพี่เกิดวันอะไร
วันพุธ
โหไม่ใกล้เคียงเลยนะห่างครึ่งต่อครึ่งเลยอะ
จริงเหรอพี่เกิดอะไร
จริงเกิดวันเสาร์ครับหรือเปล่าวะ
เอา
นี่ก็จำวันเกิดตัวเองไม่ได้เหมือนกันหมายถึงวันนะ
โอเคอันสุดท้ายของพี่บุญครับของขวัญที่ซื้อให้ชิ้นที่3เดี๋ยวนะผมจำได้อันแรกคือสร้อย
อืม
อันแรกเสื้อ
อืม
อันที่3หูฟังที่เพิ่งให้ล่าสุดเลย อ่ะอันนี้ เจ้าของคำถามจำไม่ได้เหมือนกัน
คือ ไม่ใช่
เสื้อ
ชิ้นที่สามใช่ไหม ใช่ครับเสื้อจำได้ว่าวันนั้นเหมือนเราถ่ายอะไรอยู่สักอย่างเปรมก็เดินมายื่นให้เลย
ไม่ใช่ไหมวะใช่เสื้อหรือเปล่า
เสื้อเปรมมาให้เสื้อพี่ทั้งหมดสองรอบ จะเป็นเสื้อแบรนด์อันนึงแล้วก็เสื้อที่ไปซื้อที่จีนอันนึง
อันนั้นไม่ใช่วันเกิด
อ๋อ
ให้เฉย
อ๋อเอาเหรอ
เอ้ยรองเท้า
ฮะ
รองเท้าแตะ
เออที่แบบว่ามีขาดอะไรไปอีกไหมเนี่ย
เอาเถอะผมว่าถูกแล้วแหละ
สรุปตอบอะไรอ่ะ
รองเท้านี่
น่าเป็นรองเท้าใช่
ที่เป็นชิ้นที่สาม
ชิ้นที่สาม
ใช่เอาเถอะข้อนี้เอาคะแนนให้ผมแล้วกันเพราะว่าพี่บุญน่ะคนตั้งคำถามอะ
โอ้พี่จำไม่ได้
จำไม่
แต่คนตั้ง
เลยอ่ะ
ได้
คำถามไม่รู้คำตอบนะไม่ได้นะเนี่ย
ไม่รู้ เป็นคำถามที่ไม่รู้คำตอบฮะ
กี่ชิ้นมีคำตอบไหมคะ
เออน่าจะ5-6 ชิ้นประมาณนั้นครับผมคือให้กันอะไรก็ไม่รู้ให้เยอะอยู่
เออก็บางทีแบบไม่ใช่วันเกิดก็ให้ไปเรื่อย
ใช่ใช่ใช่แบบเห็นอะไรแบบเอ้ยมันเหมาะเขาก็ซื้อให้อะไรอย่างเงี้ยใช่มันเลยนับไม่ถูกว่าอะไรวันเกิดหรือเปล่าจำไม่ได้แล้ว
อ่ะตอบคำถามเสร็จแล้วคิดว่าเราใส่ใจกันไหม
ก็ใส่ใจครับผมส่วนตัวผมไม่ซีเรียสอยู่แล้วถ้าจำรายละเอียดอะไรไม่ได้
อืม ใช่
เพราะมันผ่านมาแล้วอะไรเงี้ยแล้วไอ้ตอนนั้นมันก็โอเคก็ happy แล้วฮะใช่ก็ถ้าจำไม่ได้ก็ไม่เป็นไรไม่ได้
อืม อายุมันก็เยอะอะฮะผมมันก็เซลล์มันก็เริ่มตายไปเรื่อยๆในทุกๆวันนะ
แสดงว่าเป็นคนแบบไม่ขี้งอนขี้น้อยใจกันเลยใช่ไหม
โอ้ยไม่มีเลยเพราะผมไม่เคยงอนกันเลยเคยทะเลาะกันอยู่แค่ครั้งเดียวแล้วก็ไม่อีกเลย
ไม่ ใช่อย่าง
แต่ทะเลาะกันแรงทะเลาะกันแรง
สมองส่วน cerebrum ก็เริ่มไม่ค่อยดี
อืม นั่นแหละฮะรู้อย่างว่าทำไมไม่ทะเลาะกันเพราะคุยกันยังไม่รู้เรื่องเลยครับผม
ไม่นอยกันเลยใช่ไหมไม่
ไม่น้อยไม่เคยน้อยกันเลยแบบคือเป็นคนง่ายๆทั้งคู่แล้วก็แบบมีอะไรก็พูดตรงๆกันตลอดอย่างแบบอ่ะอย่างมีชุดมาให้สองชุดเงี้ยใครจะใส่อะไรก็ได้หรือแบบเอออยากใส่อยากเลือกก่อนอะไรเงี้ยก็เลือกเลยอะไรก็ได้อะไรเราไม่ค่อยมีปัญหาอะไรกับเรื่องพวกเนี้ยครับผมอย่างถ้าเกิดเรามีปัญหากับคนอื่นเงี้ยก็จะมาคุยกันแล้วก็ไปคุยกับคนอื่นอย่างงี้จะไม่ค่อยมีปัญหากัน
ไม่ ใช่ครับ
ใช่ครับ
ก็ฝากผลงานนะครับ ตอนนี้เราสองคนเนี่ยมี Revamp The Undead Story ที่กำลัง on air อยู่ในตอนนี้นะครับผมทาง GMM 25 ครับผมเวลา
ใช่ครับ
2 ทุ่มครึ่งทุกวันเสาร์ครับผม
ใช่ครับผมแล้วก็ดูออนไลน์ได้ที่ iQIYI นะครับผมแล้วก็ iq.com เวลา
iq.com
3 ทุ่มครึ่งนะครับผมใช่
ใช่ครับ แล้วก็อีกหนึ่งผลงานของผมนะฮะที่กำลังจะ on air แล้วก็จะมีมูเตเลอร์ครับผมตอนพระบิดาฤาษีครับใช่
มี Friendship Forever ครับผมก็เล่นเล่นกับพี่นิวี่แล้วก็พี่แพทครับผมแล้วก็น้องเอมมี่นั่นเองแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งก็คือความรักในบทเพลงที่บรรเลงไม่รู้จบครับผมเล่นกับน้องฟอนน้องบุ๊กแล้วก็มีน้องพลอยพัดด้วยอีกที่จริงมีอีกเยอะเลยครับผมก็ฝากด้วยนะครับผม
ครับผมสุดท้ายเราสองคนนะครับ ฝาก Mint Magazine ด้วยนะครับผมคอลัมน์
ครับ
MintTalk เล่มที่ 30 ครับผม
ใช่ครับ
ฝากติดตามบทสัมภาษณ์จากพวกเราสองคนด้วยนะครับ
ครับผมเจอกันครับ